สวัสดีค่ะ เทวิกาวิญญาทันค่ะ ประธานชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดสุโขทัยนะคะ โครงการฟื้นฟูสติปัญญาก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจในที่เราจัดครั้งนี้นะคะ ก็คือเป็นโครงการที่ต่อยอดมาจากโครงการปีที่แล้วเนาะเพราะว่าคนพิการทางสติปัญญาของเราอะค่ะ ต้องได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ ก็จะเป็นการส่งเสริมให้เขาอะค่ะได้มีสามารถใช้ชีวิตร่วมกับ อยู่ในสังคมได้ดีขึ้นเนาะเป็นการพัฒนาทักษะชีวิตขั้นพื้นฐานแล้วก็ผู้ปกครองก็ได้มาพูดคุยกันเนาะเพราะว่าหัวอกเดียวกันเนี่ยค่ะ เพราะว่าคนพิการทางสติปัญญาเนี่ยเราจะไปมุ่งเน้นในเรื่องของการศึกษาก็ของน้องๆก็จะไปได้ยาก เราก็ต้องมามุ่งเน้นเรื่องของการส่งเสริมให้เขามีงานทำด้วย เป็นการพัฒนาบุคลิกภาพค่ะ หลายๆอย่างเนาะแล้วก็น้องๆก็จะได้ หายคลายเครียดจากการที่เขาได้ออกมาสู่สังคมด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ บังเอิญเกตเนียมนะคะ ผู้ปกครองของน้องพลอย ภูมิใจดีใจที่ได้มาร่วมงานโครงการนี้ และ กำไรของชีวิตแน่นอนค่ะ ได้เพื่อนใหม่ ได้ความรู้ใหม่ๆ ได้ ความประทับใจจากเพื่อนๆ ทั้งพิธีกร ทั้งผู้สนับสนุน ทั้งอาจารย์ แล้วก็ทั้งชมรม ให้ความรู้ ให้ความช่วยเหลือ คอยดูแล คอยเอาใจใส่ ให้น้องพลอยเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และมีความก้าวหน้าไปเรื่อยๆสำหรับเด็กพิเศษของเรา เขาเป็นเด็กพิเศษจริงๆนะคะ พิเศษจริงๆ ทุกคนรู้ที่เป็นผู้ปกครองของเด็กพิเศษ จะรู้ว่าลูกของเราคือเด็กพิเศษจริงๆ พิเศษของพิเศษ ถ้าไม่มีเขาเราไม่ได้มายืนที่นี่นะคะ เราไม่ได้พาเขามาค่ะ เขาพาเรามา เราภูมิใจกับเขาที่มีเขา แล้วดีใจมากที่ได้มาที่นี่ แล้วพร้อมที่จะมาอีก อยากให้มีโครงการแบบนี้ไปเรื่อยๆ อยากมีบ่อยๆ จะได้เจอเพื่อนๆ เจอทั้งผู้ปกครองด้วยกัน แล้วเจอ ทั้งเด็กพิเศษด้วยกัน เขาเข้าใจกัน เขาดูตากัน เขารู้ว่าเขาพูดอะไรกันในใจ แค่เขาเห็นตาเขาก็รู้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนูชื่อนางสาวกัลยา ม่วงเนียม ชื่อเล่นชื่อน้องมดค่ะ
แม่ก็นางแสงเดือนม่วงเนียมค่ะ เป็นแม่ของน้องมดค่ะ
ค่ะ ก็ ดีใจมากค่ะที่มาได้ร่วมโครงการนี้ ได้ความรู้ค่ะ
ได้ความรู้ ได้ความ
สอนการแต่งตัว การเดินค่ะ
ประทับใจที่ครูเขา สอนอบรมเกี่ยวกับการพัฒนาของเด็กจ้ะ ค่ะอยากให้จัดไปเรื่อยๆไปเลยค่ะจัดทุกปีทุกปีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นายสิทธิศักดิ์ มาตรผักครับ ว่าน สนุกครับ
ดวงกมลกรมธรรมมานะคะ เป็นแม่ของว่านค่ะ น้องว่านค่ะ มีความปิติยินดีมากเลยค่ะ ที่ชอบรายการนี้มากเลยค่ะ เราได้มาเห็นเพื่อนๆเยอะๆ ลูกเราก็สนุกค่ะ ชอบร้องเพลง บอกว่าอาหารอร่อยมากค่ะ แล้วก็คุณครู ทุกคนใจดีมากค่ะ ให้ความรู้เยอะๆค่ะ ค่ะ เขาก็ได้ความรู้ไปมากเขาจะบอกไปแนะนำเพื่อนที่บ้านด้วยค่ะ ค่ะอยากค่ะอยากให้จัดโครงการแบบนี้อีกเยอะๆค่ะ บ่อยๆค่ะ ค่ะ แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า สนุกมากค่ะ สนุก สนุกค่ะ
แล้วสมาร์ทชอบอะไรมากที่สุดครับ
อ่า อ๋อตัวเอง
ชอบตัวเอง <laughs> ชอบแล้วอยากให้จัดโครงการแบบนี้อีกไหมครับ
จ้า อยากอีก
อยากอีกแม่ไม่โทรหาแม่ไหม
แม่
ไม่โทรหาแม่แล้ว
ขอบคุณค่ะ